ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยิ่งใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยหลายๆคนนะคะก็คิดแล้วแหละว่าหวานใจเราจะให้ของขวัญอะไรนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่รวบรวมคู่รักในวงการบันเทิงถึงเจ็ดคู่ด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะที่เขาเคยมอบความรักมอบของขวัญให้กันในวันวาเลนไทน์ปีก่อนๆนะคะส่วนปีนี้เนี่ยเขาจะมอบอะไรไม่พลาดขยี้บันเทิงของเราจะรวบรวมมาฝากอย่างแน่นอนแต่อยากจะนั่ง time machine กลับไปหน่อยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาให้อะไรกันบ้างนะคะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคู่ของน้องณเดชน์คูกิมิยะนะคะกับน้องยาย่าอุรัสยานั่นเองค่ะคู่นี้เขาเรียกว่าคลั่งรักมากๆหวานเวอร์มากๆนะคะก็เขามีการไปล่องเรือกันนะคะที่แม่น้ำเจ้าพระยารวมไปถึงค่ะมอบดอกไม้และมีอยู่บางปีนะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันเกิดวันวาเลนไทน์เนี่ยน้องณเดชน์ก็จะจัดในส่วนของความพิเศษให้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่เห็นคือขึ้นบิลบอร์ดไปเลยค่ะเป็นบิลบอร์ดบอกรักกันไปเลยนะคะเป็นความรักเป็นความหวานชื่นที่ณเดชน์นะคะมอบให้กับน้องยาย่านั่นเองเอาเป็นว่าความรักหวานชื่นอย่างนี้นับวันรอค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่แน่นะคะวันวาเลนไทน์ปีนี้ณเดชน์อาจจะคุกเข่านะคะขอน้องยาย่าแต่งงานก็เป็นได้ค่ะมาคู่ต่อไปกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือคู่ของน้องหมากปริญกับน้องคิมเบอรี่กันบ้างนะคะคู่นี้เนี่ยเราได้ทราบข่าวดีมาเรียบร้อยแล้วและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะหลายๆคนก็รอคอยแล้วแหละว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะไม่นานเกินรอค่ะเหมือนกับที่เรารอมาโดยตลอดนะคะโดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับและคนที่รักหมากคิมเนี่ยก็บอกเลยค่ะว่าปีนี้เป็นปีแห่งความรักของหมากคิมอย่างแน่นอนถ้าย้อนเวลากลับไปนะคุณผู้ชมคะน้องหมากเนี่ยก็จะมีดอกไม้ช่อใหญ่นะคะในทุกๆปีก็จะมีมอบให้กับน้องคิมเบอรี่ค่ะและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นนั่นก็คือการไปดินเนอร์หรูในวันวาเลนไทน์อยู่กับคนที่เรารักนั่นหมายความว่ามีความสุขที่สุดนั่นเองค่ะมาคู่ต่อไปกันค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็น่ารักเช่นกันน้องใหม่ดาวิกานะฮะกับนี่เลยป๋าต้องบอกว่าป๋าได้ไหมนะฮะคุณเต๋อฉันทวิทย์นะฮะหรือฉายาคู่เขาเนี่ยลุงกับลิงนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยน้องใหม่เนี่ยเคยบอกว่าทุกวันคือวันวาเลนไทน์ของคู่เขานะฮะไม่ว่าจะเป็นวันใดก็สามารถเป็นวันวาเลนไทน์ได้และสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะน้องน้องเต๋อเนี่ยนะฮะก็จะมีการมอบของแทนใจนี่คือดอกกุหลาบสีขาวให้กับน้องใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะรวมไปถึงมีกุหลาบสีต่างๆนะรวมไปถึงค่ะการ์ดน่ารักน่ารักเนี่ยให้การโอ้โหมันช่างเป็น moment ที่ประทับใจ มากๆเลยค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของคุณนิกกี้กับน้องก้อยอรัชพรนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่หวานเสมอต้นเสมอปลายมากๆคู่นี้น่ารักนะคุณผู้ชมค่ะเขามีมอบดอกกุหลาบสีแดงให้กันด้วยและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะก็คือมีในส่วนของดินเนอร์และที่พิเศษและ peak ไปมากกว่านั้นนั่นคือการวาดภาพเหมือนให้กันในวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment อีกหนึ่งความหวานอีกหนึ่งความน่ารักนะคะที่เราได้สัมผัสในวันวาเลนไทน์ของก้อยกับนิกกี้นั่นเองค่ะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายเช่นกันนะคะคู่นี้ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมน้องก๊อตนะคะอิทธิพัฒน์กับน้องริชชี่นั่นเองค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่มอบความหวานให้กันมาโดยตลอดนะคะสิ่งที่สำคัญนั่นคือการมอบการ์ดให้กันนะคะนอกจากช่อดอกไม้แล้วมีการเขียนการ์ดและการเขียนในการ์ดค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆ I love you to the moon นะคะนั่นก็คือเป็นความน่ารักของน้องก๊อตกับน้องริชชี่ที่เรารวบรวมมาเมื่อวันวาเลนไทน์ปีก่อนๆนะคะไปคู่ต่อไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของน้องเบสลักวนีกับน้องตงตงนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันพิเศษวันรับปริญญาหรือวันสำคัญใดๆก็แล้วแต่นะคะอย่างปีที่แล้วค่ะวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย น้องเบสจัดหนักไปเลยค่ะในการเหมานะในส่วนของรถบัสค่ะเซอร์ไพรส์ความรักที่มีให้กันนั่นเองและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นน้องตรงๆเนี่ยก็มอบดอกกุหลาบช่อใหญ่ให้นะและสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะน้องตรงๆเนี่ยเขามีการมอบ MacBook ให้ด้วยเป็น MacBook สีชมพูนะฮะเป็นความน่ารักเป็นความสดใสของทั้งคู่นะฮะมาปิดท้ายอีกหนึ่งคู่แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สองนะฮะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะครบรอบนะในส่วนของวันวาเลนไทน์ครั้งที่สองแต่ปีแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณบอยปกรณ์เนี่ยกับน้องเฟย์นะฮะเขาก็ฉลองวันวาเลนไทน์แรกหรือ First Valentine ของเขาด้วยการที่ส่งนะฮะในส่วนของดอกทานตะวันให้และสวีทหวานกันผ่าน video conference เพราะว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องมีการกักตัวอยู่บ้านการที่เราจะสวีทกันก็สวีทผ่านหน้าจอแบบนี้นี่แหละค่ะเอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่รวบรวมมาทั้งเจ็ดคู่รักนะฮะที่มีความหวานวันวาเลนไทน์ปีก่อนๆส่วนปีนี้เขาจะหวานขนาดไหนรอติดตามได้เลยขยี้บันเทิงของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมค่ะทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาความรักก่อนวันวาเลนไทน์แล้วค่ะ